อันนี้คือเจอจะตีไหมเนี่ย
ฮัลโหลทดสอบเย็ดแม่เย็ดอีแม่มึงเย็ดแม่ฮัลโหลทดสอบ
ฮัลโหลทดสอบเย็ดแม่
ตามตื้ออยู่
เอาตามเข้าอ่ะ
อย่า อย่าอย่าลืมล็อกคิวเล่น PUBG กันนะ
ฮะ
บอกบอกแอมว่าอย่าลืมล็อกคิวเล่น PUBG กัน
แอม ปีตั้งว่าล็อกคิวเล่น PUBG กัน ไม่ใช่ว่าล็อกคิวในแต่ละวันไง ตามปีตั้งวันนี้ เลือกเลยก่อน เธอไปตามการติดตามเธออยู่คือก็ต้องติดตามเธอแล้ว
ใช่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 
ตามก็ยัง
เจอเจอปะ ตรงไหนอะเจอมากเลยตรงไหนดี ตรงนี้ แค่นี้แหละ ไม่ไปนู่นไกลเลยไหมหกร้อยเมตรได้ชิวๆ ปืนบลืนบลืน เอาทุกคนแยกย้าย หาของ รับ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  ไอ้ป้อมตายก่อนตอนอยากแก้ตาย ไม่เป็นไรพี่ตังไม่เป็นไรพี่ตังเหล็กได้ปะ อ๋อเขาตายด้วย
Don't give up. Your teammates can still recall you.
โอ้โอ้ เอาแล้วมาห้าเทปเรา อ๋อเย่ กำลัง stream อยู่ เขาไม่ได้เปิดไมค์เอ้ยไม่ได้เปิดเสียงในเกม
เอามาเอาไหม เธอเธอปิดลำโพงดิเธออะไร
ไม่เปิดที่เข้าก็ได้แต่เปิดที่เข้าก็ได้
เอาเธอเปิดติเธอเอาเขาปิดติเขา
ลง อ่ะ มันเข้าจากเครื่องนี่ เครื่องเธอเธอปิดยังอะ ปิดไม่ยัง ปิดไม่ก่อนสิ ปิดไม่เครื่องเธอสิมันเข้าเครื่องนี้ด้วย ใช่เขาเปิดไม่ด้วยอ๋อก็ปิดเขาปิดไม่ก็ได้แล้วก็เธอเปิด โอเค ปิดไม่เหรอเธอปิดไม่แล้วเหรอ โอเค
Good luck, mates.
ยึดแม่ยึดแม่ยึดอีแม่มึงยึดแม่ยึดแม่ ไม่ปุ่มปุ่มตักไต ยึดแม่ยึดหมีแม่ยึดอีแม่มึง เย็ดเย็ด ไม่ จริงอ่ะ โอเค ลงแล้ว <laughs> ลงแล้วลงนี่แหละ อะไรนี่อะกูอะกูเด็กอะกูเด็ก ลองได้ที่ทำว่าตรงเนี้ย ป้อมว่าเรารถนี่พี่ตังเชื่อผมไหม เดี๋ยวเรา เราจะกินไก่ด้วยกัน ไก่ย่างห้าดาวเดี๋ยวไปซื้อกันต่อเดี๋ยว กินเนื้อ เดี๋ยวก็มีพี่ตังใจเย็นๆ เริ่มต้นไม่สวยแต่อาจจะจบสวยก็ได้การเริ่มต้นอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปพี่ตัง อ่าไปก่อน ก็มีกล้องด้วย อู้ กล้องกล้องกล้อง กล้องผมอยู่บ้านไม่ได้มาวันนี้ กล้องกี่ขานมา
Attack the mark.
โอเคครับ ผมไม่ไปผมอยู่ตรงนี้แหละผมบายใจแล้ว งั้นปั๊บจีเจอคนยิงไปไส เราไม่ใช้ความรุนแรงเรารอให้มันตายกันหมดก่อนแล้วเราคอยรอดคนเดียว ผมเลิกใช้ความรุนแรงแล้วในพับจีนี่
Help!
ไม่เป็นไรพี่ตั้งเดี๋ยวผมไปช่วย
อยู่ตรงไหนวะพี่ตัง
ต้นอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้สามร้อยเมตร สามร้อยเมตรสามร้อยเมตร
Attack the mark.
โอเค รับเซฟพี่ตั้ง เราสักครู่ผมวิ่งไหม โอเคครับได้ได้ได้
พี่ตังขึ้นมานี่ก่อนนะมาข้างๆดิ
เธออยากขึ้นไหมนะลูกซ่อง ซ่องตัวเหรอ โอ้ออกไม่ได้ทางนี้
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
Help!
ถ้าเขาน่ะเขาน่ะเป็นเขาก็ตายอยู่ดีผมมันวิ่งมาแล้ว เข้าเตอร์มันเตอร์มันวิ่งมาแล้วเตอร์
เห็นไหม
มาตั้งโล่แล้วเตอร์มาตั้งโล่แล้ว
ตั้งมาตั้งกลับไม่โกง ไม่ตั้งเบื่อนี่
สายมันโล่ไว้นี่
เอา
มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
เธอจะยิงนะ
มาไอ้สัตว์มา มามึงมา
เธอยิงเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันนอนมันล่างมา
มามึงมา มันกลัวกับผมมัน ไม่ใช่อันไอ้เบาเนี่ย เอ้ยเย้ เอ้ย
Help!
เอ็ม เอ็ม
เอ็มดูดูเอ็ม ตายโอ้ว่าไปเลย
คอยเล่นลาวผมมันมันมันไม่ใช่วันของผม รักตา
เอ็มหลักลาก่อน
เกมปัญญาอ่อนอะ PUBG มันไม่เหมาะกับเขาเขาต้องว่ารุนเล่น
ก็ไป
มันมันไม่เหมาะกับผมอะเกมนี้มัน ปกติเมื่อก่อนผมเล่นนั้นผมเก็บตีสามสิบห้าสิบตัวนู้น ไม่ใช่ได้ยิงกับผมมันสักนัดหนึ่ง เก็บแต่รอบเปือน
เอ็มเต็มตัว ดัง
ให้ปีตั้งป่าว่าปีตั้งป่ากินไก่ตลอด ให้ทอดไร ไรไปด้วย
ไม่ปีตังต้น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 
โอเค รับด้วยรับด้วย
ปีตังไม่ได้มา
ไม่ใช่พา อืม โอ้
โอ้โอ้เดี๋ยวว่าก่อน
แต่เดี๋ยวว่าอะไร มันเป็นเกมโง่ที่แบบ ไอ้มันดุกดิกวิ่งอะดุกดิกเล่นเกมไอ้นู้นวะไม่ครับ ประตูก็มี ใช้เวลาในเปิดตู้ไอ้ต้นตีนเนี่ย ไปเล่น Free Fire ดีวะ Free Fire เกมดี ดีกี้ระดับโลกของเธอ <laughs> อย่าไปกลัวพี่ตั้ง
Help!
อืมเรียบร้อย อย่าไปกลัวอย่าไปหยอง
Help!
อืมฟัง
ไม่มีเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการให้
วิ่งไปเดียว ซื้อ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 ไปเดียวซื้อ
อยู่ตรงนี้
ซื้อซื้อไปตั้งซื้อไปตั้งซื้อไปตั้ง
อยู่ตั้ง ต้นคอยไปตีทีนิด มากับผมก่อน เกมกักกักแบบนี้ต้นอย่าเล่นเต้นต้นไปเล่นอย่างอื่นวะ
Thank you.
นี่แหละไม่เกี่ยว อย่างนี้
ซื้อซื้อไป
เสียเวลาเกมมันนี่เล่น Free Fire วะพี่ตั้งไป เกมดีนะ Free Fire ต้นใจต้องมาเปิดประตูวันนี้เพราะมันไม่มีประตูเกมมัน เสียเวลาเปิดประตู
ตั้งใจซื้อตั้งใจ
นี่ไง ที่ชุบนี่ก็เกมอื่นมาเธอเลยก็ไปทัวร์
Please recall a teammate.
I'm recalling me.
Got it.
อ๋อ
Got it.
นี่ขนาดมันคุยโทรศัพท์มันยังไงนู่ได้เลย
Thanks.
สุดยอดไปเลย อ๋อแม่วางแล้ว แล้วว่าสุดยอดไปเลย โจนายแน่มาก เธอลงมาตรงนี้ไม่มีอะไรเลย อย่าแบ่งปืนกับเขาใช้ก่อนก็ได้เขามีปืนอยู่สองกระบอก
Help!
โอเค อืมไอตัวนั้นน่ะเรา มันเรียกเลยได้ไหม อ่ะ
Please recall me.
ไม่ได้เลยยังคุยไม่ได้เลย
อ๋อต้องไปเรียกที่อื่นเตอเรียกได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องไปคุย
อ๋อ เจอมากทีเดี๋ยวเขาวิ่งตามนะ
อืมเป็น
รอก่อนนะแอม กูกำลังพามึงไปสู่สวรรค์ อ๋อโจรอแป๊บนึงนะโจ มวนไปจากตั้งไว้ได้เลย เพราะว่าจะไม่มีโอกาสได้สู้เธอไม่ต้องกลัวเรามาสองคนมันอยู่คนเดียวนี่อยู่นี่ ได้จัดไปเธอ
Marked a location. Please recall me.
เรามาทั้ง สองตัวมันมาตัวเดียวนี่
Got it.
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง เดี๋ยวก็ปีนขึ้นทางยันซ่องนะเธอ มันอยู่ไหน มันอยู่นู้นใช่ไหม เนี่ยอย่าไปกลัวแค่คนคนเดียว อืม อ๋อ ฮะ <laughs>
Please recall me.
โอเคโอเค
Got it. Got it.
รอสักทีอ่ะปีตังอยู่ไหนแล้วนุ คนละทิกโลก แน่เธอไอ้ตีไอ้นู้นตีเรียก นู่นอ่ะตีเกี้ยวเกี้ยวนะ ปีตังตามมาจุดเรียกตัวเลย ผมกำลังจะฟื้นคืนชีพโจลบมา เราต้องการกำลังเสริมเพิ่มเพื่อที่จะไปกินไก่ในตานี้ เธอไม่ต้องไปกลัวไอ้เลดโซนอะไรพวกนี้ ใช้เวลาวิ่งข้ามไปเลย
เวลาวิ่งข้ามไปเลยว่า
ไม่มีทางตายโอกาสตายหน่อยมากเลดโซนเนี่ย
สงสัยกูกับมึงจะคงจะเป็นคนที่แบบว่ากูถูกเหลือให้
มันโอกาสตายน้อยปอปอบ
แกลงทุนกูเป็นผู้
Please recall me. Got it.
โอกาสน้อยอะปอปอบคายอูดับ เลย
Got it.
โอกาสแทบจะเป็นศูนย์อ่ะกับการที่จะโดนระเบิดตายนี่เขายังรอดเถอะ
กูเลยโดนอะไรลง ว่า อะไร
เรียกไปตั้งมา
I'm recalling a teammate.
ก็ห้องน้ำก่อน
โจกูเรียกมึงมาแล้ว
โอ้ ห้ามเข้าไปเลย
อะไรอะระเบิดอะ อย่าไปหยองอย่าไปหยอง เธอกลัวเลดโซนอะอ่ะ
Please recall me.
ยาว อ้าวสองคนหนูว่าเลย กูไม่กลัวกูไม่กลัว เออเหลือก็ไม่มีเออมาเร็วก็ไม่กลัวมั้ย
เออมัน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 ก็
กูไม่กลัวกูไม่กลัว
ก็ไปเยอะ
อย่าจริงมากๆอย่าจริงมากๆเตอเตอช่วยเขาด้วย อย่าจริงมากๆอย่าจริงมาก
ไอ้ยังเหรอ
ๆมันยังไม่ตายที่เขาเขายิงมันไม่โดนเลยก็ไม่รู้มันอยู่ไหนด้วย ปิดนี่ปิด
Please recall me.
เอาแอมตายแล้วไอ้โจตายแล้ว
Got it.
ไปยับอยู่ในบ้านไป แล้วก็ผุงไว้นะแล้ว ปังปัง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เยอะเยอะ
ก็เรียกไปเลยเอ้ย
Awesome. I'm recalling a teammate.
โอเคโอเคอ๋อไม่ต้องออกนอกวงเหรอ
ชายจะอยู่กับปีตัวนี้ก็ถืออยู่
โอเค
Thanks.
นึกว่าแบบออกนอกวงได้ได้แบบนี้ไหมโอเค โจลงมา กัดนิ้วตัวเองแล้วลงมาโจ เราจะไปสู้ชาวบ้านจันเจ็ดด้วยกันเราจะไปกินไก่ด้วยกัน
ว่าร้านไทยอยู่ได้วะ
แกปิดหรือไม่แบบนี้
ไม่ใช่
อ๋อ นั่นค่ะ ปีตังทุกคนรอปีตังอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้ปีตังผมไม่กลัว กิมกักกักแบบนี้ผมไม่กลัว ไปนั่นแหละ โอเค ขอพักถือคุกกันนะ อ๋อ
อ๋อลูกจะไปอยู่นอกวงเบอร์
แบบนี้ว้าวเย่ เออปีตังคาได้ซบหนึ่ง ปีตังไม่ต้องกลัวมันปีตังปีตังอยู่ตั้งสี่คน ต้องคนว่าเลย อ๋อ เตอร์คนคนอยู่ที่อ้อนั้น ตายตายตาย ตายแล้วตายแล้ว โอ้
โอ้อ่ะเป็นซ้ำเลยด้วยเหรอ
โอเค ไม่เป็นไรเธอเดี๋ยวหลานคามันจะมาห้าเราเองในตอนที่เราต้องการมัน จะไม่ใช่ตอนนี้ โอเคโอเคเธอ ได้ไหมได้ไหม
Help!
มันอยู่ไหนนั่นเนี่ยเขาเจอแล้วเขาเจอแล้ว โอ้ดิดดิด โอเคโอเค
Marked a location.
นอนนะโอเค มันรับเลยไหม โอ้ ก็จะได้แล้วก็จะได้ เฮ้ยเฮ้ยมีมีนี่มีนี่
Marked a location.
ไม่มีระเบิดเธอ เขามีแค่หัวใจที่รักเธอคนเดียว เฮ้ยเธอ มันมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่หลังคานะโจวังนะ มันอยู่ตรงหลังคานะโจ โอเคโอเค เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่ แอมชุบปิ้งมันอยู่บนหลังคาบ้านนะโจ แอมชุบปิ้งนั่นไง
Help! Thank you.
มันอยู่ในโจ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  โจ
Attack the mark. Help!
เธอเธอไม่ต้องห่วงเขา เธอไม่ต้องห่วงเขาเธอมาชุบเขาที่เดียววะเธอ มันมันอยู่ข้างยินหนึ่งตัว ข้างยินหนึ่งตัวหลังคาบ้านตรงนู้นหนึ่งตัว
Attack the mark.
เดี๋ยวสู้ๆนะเขากับโจรออยู่ไม่ต้องแคบ เธอต้องเอาชนะมันให้ได้นะ เธอเขาหน้ามือแล้วเธอชุบโจกันเร็วเธอโดนมาพุ่งมา พุ่งมาพุ่งมาพุ่งมา พุ่งมาเธอโดดโดดวิ่งมา เออวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เธอ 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 ได้ได้ได้เธอปีตังอยู่ตรงนู้นไหมเปอ เธอ
I'm recalling a teammate.
ให้มันฆ่ามันเออ
Got it.
เออ
Don't give up. Please recall me.
โอ้ เออ โอ้ปีตังเรียกเราแล้วไปแล้วเธอ รอดแล้ว ไม่เป็นไรผมไม่กลัวมัน อ้าวพุ่งมาว่าเลย วิ่งก่อนวิ่งก่อน อ้าว เดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตาย เดี๋ยวเขาก็ตาย
ต้องตายเลย
อีตั้งเรียกสักรอบได้เลยแม่
ไม่ไหนใจเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้แล้ววิ่งตายแล้วกัน
แล้วว่าเกมกากไอ้เกมนี้ พับจี
Awesome. Thanks.
นั่นไงนั่นไงโจ มันไปทางขวาแล้วว่าเลย
นั่นไงกูดาวเอ้ย ไม่รอดแล้วแหละกู
อย่างรอดปีตั้งเรายังมีโจอยู่เราจะกินไก่ไปด้วยกัน แต่ว่ารอสักตีเก้าตีสิบให้ซาไต่เปิดก่อนก่อนไปซื้อ โอ้เย่ บอกพับจีเกมกากเล่นไปไรเสียเวลาเล่นฟรีไฟวะ